สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อนแอบสร้างลับผมไว้ครับ
บีครับ
นานาครับ
โอ้ยังค่ะ
แม็กครับ
โอจ้า
วันนี้พวกเราเนี่ยจะต้องมาซ่อนแอบนะครับโดยที่การซ่อนแอบก็จะต้องทำให้เนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับและคนหาก็จะต้องหาให้ได้และฆ่าคนที่ซ่อนให้ได้ถึงจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่การสร้างในวันนี้มีกฎกติกาที่ปรับขึ้นมาใหม่ครับคนซ่อนจะมีเวลาจาก3นาทีเป็น8นาทีในการซ่อนตัวครับและคนหานั้นจะมีเวลาหาเพิ่มขึ้นมาเป็น10นาทีแล้วตัวเรืองแสงก็จะไม่มีแล้วครับผมนั่นแหละครับคือความยากที่เพิ่มเข้ามาและก็เป็นความท้าทายครับเอาละฮะในเกมแรกใครจะเป็นคนหานะครับมาดูกัน
ไม่รู้อันไหนอ่ะ
อยู่ที่ใครอ่ะ เอ้า
ไม่ต้องลุ้นละคนหาคือผมเองครับ
เอ้าพี่ก็บอกตั้งแต่แรก
แล้วผมไม่ได้ถือกระดาษเลยนะสักชิ้น
และหลังจากนี้ทุกคนจะต้องซ่อนตัวให้เนียนที่สุดนะครับอย่าลืมนะต้องสร้างให้เนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ผมหาไม่เจอนะครับถ้าเกิดผมหาเจอพวกคุณเดสมอลเล่แน่
ๆโอ้กลัวจังเลยค่ะ
เลิกโลเลยจ้า
นี่สมอเล่แน่ๆเลยนะสมอเล่แน่ๆเลย
ไก่
โอ้ย ซ่อน8นาทีสู้ๆนะจ๊ะแต่ไปเล่น Facebook รอ
โอ้ย
นานาไปด้วยดิ
เรือบางกอก
โอ้มันตันค่ะพี่
โอ้นานาเข้าไปในบ้านเลยเหรอโอ้โหอยู่ชั้น2บนหลังคาเหรอวะ
โอ้พี่น้องหนูทำไมอ่ะ พี่น้องหนูทำไมอ่ะโอ้พี่ขึ้น
นานาใต้ดินเหรอ
พี่
แล้วเราจะทำอะไรดีอ่ะมันว่างเกินอ่ะไปละขังตัวเองละจ้า
โอ้เนาะ
นี่ทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกัน
พี่ไม่ได้
เพียงวันไหนเธอจะกลับมาเฮ้ย เป็นรูเลยแล้วพี่ไม่มีแล้ว
ออกไปออกไปออกไปดิออกไป
อะไรมาไล่เฉยเลย
จะปิดเอาเข้ามาไว้จะเข้ามาไว้
เดี๋ยว
เข้าไหม
เดี๋ยวนะ
จะเข้าจะได้ไม่ปิด
เข้า
เอาเข้ามาเข้ามา
บอกนะแอบด้วยกันเลยอ่ะ
ไม่
เปล่า
แค่อยู่ใกล้กัน
เฮ้ยเราจะขึ้นไงเนี่ย
เจอก็เจอพร้อมกันเลยนะ
แย่แล้ว
ไม่หนูแค่มาช่วยเขาเฉยๆพี่ <laughs> หนูเองหนูเองหนูเองมันเนียนขึ้นมันเนียนขึ้น
มีบันไดปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวแล้วจะขึ้นยังไง แล้วเราจะขึ้นยังไง
อีก1 นาทีเด้ออีก1 นาทีเด้อ
เอ้ยนานา ฉลาดอ่ะ
อย่างน้อยสีมันไม่เด่นเท่าตะเกียบพี่
มาเร็ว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 ที่เดิมที่เดิม
ทำไมไม่เปิดเข้าไปแล้วก็ปิดอ่ะเนี่ย
พี่
เฮ้ย ข้างในอ่ะ
อ๋อวะ
เร็วเร็วจะวาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเค
36 วิ36 วิ
เฮ้ผมมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ผมต้องขุดออกไปด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ยตื่นเต้นอ่ะ โอเคนะทุกคนสำรวจก่อนได้
อุ้ยแบบสวยจุงเลยอยู่ไหนกันนะ
ห้ามเดินห้ามเดิน
เราต้องดูทุกทางอะ
ห้ามเดินห้ามเดินห้ามเดิน
เริ่มจากดูตรงนี้ก่อนละกัน เฮ้ยทำไมตรงนี้
จะได้ยินเสียง
มันดูแปลกๆจังเลยอ่ะ
เอ้ยคิดไปเองหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
คิดไปเองหรือเปล่า
เอ๊ะมันมีรูนะเนี่ย
อื
เอ๊ะ
ม เพอเจอร์นะ
เขาวงกต ที่ไม่ใช่เขาวงกต สงสัยตรงนี้จะไม่มีแฮะหรือเปล่า
<laughs>
มีอยู่คนนึงอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
เฮ้ยไม่มีหมดแล้วพี่
โอเคสงสัยตรงนี้จะไม่มีแฮะ
ตื่นเต้นอะ
มันเต้นอะไรกันหรอ
<chuckles> แผนมันเยอะเกินว่ะ
เดี๋ยวดูบ้านหลังนี้หน่อยสิ
พี่อาจจะงงเลยก็ได้
ถึงเวลาตามแผนหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอ
อย่าวิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไม่ได้โดดขังอยู่
<laughs>
เขาเปิดมานี่เห็นหมดเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้
จริง
โอ้ย
โอ้ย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 
เอ๊ะทำไมกลัวแปลกๆแฮะ
เฮ้ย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 
เอ๊ะกลัวแปลกๆนะเนี่ย
เกือบแล้ว <laughs> เกือบโดนขุดแล้วตรงนั้นนะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยตื่นเต้น
อืม
อืม
อืมใช่หรือเปล่า
อืม
เอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มันดูวางบล็อกแบบ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่เนียนเลยอ่ะ
<chuckles>
อืมโดนหลอกหรือเปล่าเป็นบ้านหลอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้มีบ้านหลอกด้วยเหรอ
เอ๊ะ
ทำให้สงสัย
อย่าบอกนะว่า
อุ้ย อุ้ย
สร้างบล็อกไว้คุมผมเนี่ยเพื่อการอะไรบางอย่างหรือเปล่า
มันเป็นแผนหรือเปล่าหรือยังไงก็
อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ
อื
ไม่รู้
อย่าคิดเยอะค่ะ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
นี่แน
เอ
่
รู้ทันซะด้วย
า
นี่แน่
อุ้ย
ไม่นะ
แม็กโดนเหรอ
ไม่นะ
ปล่อยไปก่อนนะ
เอาเป็นว่าถ้าพวกเราโดนก็แค่ช่วยกันก็จะไม่มีใครตายอ้าว
โอ้เวลาเหลือ 5นาทีกว่าเหรอเนี่ย
แต่เราโดนตรงนี้
<laughs>
แย่แล้วดิ
โดนตรงนี้คือจุดอับเลยเนี่ย
ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ เจอแต่แม็กคนเดียว
อืม
อับจริงค่ะ
เอ๊ะ3คนนั้นไปอยู่ไหนเนี่ย
กลิ่นอับ
กลิ่นอับตอนเนี้ย
เอ๊ะ
กลิ่นใครอับจังเลย
มันแปลกๆแฮะแถวนี้
ซักผ้าตอนฝนตกนี่แหละ
ใช่
แม็กอยู่ไหนอะ ที่เดิมที่เรานัดกันไว้อะ
เฮ้ยได้เสียงเท้า
กำลังหา
ได้เสียงทุบได้เสียงทุบ
จุดนั้นอยู่
ทุกคนได้เสียงทุบ
มันแปลกๆนะแถวเนี้ย
ได้เสียงเธอ
เอะอ๋อหวัดดี <laughs> โดนไปหนึ่งทีทำอะไรกันแถวนี้เหรอ อยู่ไหนกันล่ะ
หาไม่เจอสิหาไม่เจอสิ
ทำอะไรกันแถวนี้เหรอ เอ๊ะไปไหนจ๊ะนี
อุ้ย่เอาจะตายเลยเหรอ
เฮ้ย
นี่
โอ้กรีดแรงมากอ่ะ
โดนแล้วหนึ่งคนน่ะ
ไปไหนกันจ๊ะ
นึกว่าหนังสยองขวัญ
เป็นไรเหรอ เฮ้ย เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นตูดแวบๆ
อืคิดไปเองหรือเปล่าใครจะมาเชิญโถตูดแถวนั้นแล้ว
ต้องมีสักคนแหละ
พี่โฟสอยู่ไหน
พี่อยู่สักทีหนึ่งเนี่ยแหละตอนเนี้ย พี่บีช่วยหนูด้วย
<laughs> หนู
เอ๊ะ ทำอะไรบนนั้น ไปไหน
นี่
ไปไหนเหรอฟุตฟุตไปไหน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 ฟุตกับดีฟุตกับดีฟุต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 
อย่า แม่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้1 นาที
โฟร์ทนไว้โฟร์ททนไว้
อดทนไว้พี่อดทนไว้
ไปไหน
ไหว
อดทนก็
เจอ
ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหนไปไหนฟุตไปไหน
ไหวไหว
ปล่อยไปก่อนได้ไหม
ฟุตไปเนียนฟุตไปเนียน
อุ้ยวิ่งหนีทุกคนวิ่งแบบสุดขอบโลก
ฟุตฟุตดี
เอ้ามาจากไหน
ฟุตดี
อุ้ย
อี
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
นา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 ต้องอดทนไว้นะ
ไม่เนียนนะครับไม่มีเนียนนะ
<sighs> พี่ด้วย
เรา
ครับ
เราใกล้แล้ว
<laughs> พี่เหลืออีกหนึ่งชีวิตใช่ไหม
ใช่พี่เหลือชีวิตเดียวอะนานาเหลือสองเหรอ
ใช่อดทนไว้นะพี่
นี่ไงชีวิตละ1 นาทีชนะได้ชิวอ่ะ
ชิวชิว แล้วเราจะไปยอมทำไม
เฮ้ยเมื่อกี้โพสวิ่งไปประมาณ1 นาทีกว่าอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะเหมือนยังมีคนแอบอยู่แถวนี้นะ
เอาไหนคะ
รู้สึกได้
อืม
ใช่หรือเปล่านะ
หาหน้า
เฮ้ย ลาดาไปไหน
เฮ้ยนานาอยา นานาหนีเร็ว
นี
โอ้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 
่ ทำไมอยู่ดีนานาหายตัวได้อ่ะ
โอ้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
แอบไปก่อนแอบไปก่อนแอบไปก่อน
เฮ้ย
อีกคนละ1 นาทีไปแบ่งกันไป
เอ้ามาดาสวัสด
โอี้ย น่ากลัว
นานาที่เรานัดกันไว้อะมันไม่ใช่แบบนี้นี่มันไม่ใช่แบบนี้
แม่ แม่เขาดันกลับมาที่เดิมพี่อดทนไว้
โอ้โห
เอ๊
เฮ้ย
แม็กอยู่ไหนนะ
อย่าพูดคำว่าที่เดิม
<laughs> ไม่ใช่เขามาที่เดิมของหนูไง
แม็กอยู่ไหนนะ
โอ้ย
ไม่มีพี่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยตอนนี้ผมแบบเนียนมาก
เอ๊ะ
โอ้ยพี่ดูหมกมุ่นกับบ้านหลังเดิมเนาะ
จริง
อืม
ไม่ได้หมกมุ่น
อื มใช่บ้านเปล่า
แต่ว่าพี่เข้าไปบ้านหลังเดิมตลอดเลยอะ
เอ๊ะ
อืม
อะไรเหรอจ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะอะไร
เหมือนเสียงประตูเปิด
เฮ้ย
อุ๊ย
รู้ได้ไงอ่ะ
จริงเหรอ
บ้าน่ะ
โอ้หนูเปิดเองตะกี้อะ
พี่บีเปิดประตูเหรอ
เอ๊ะ
เมื่อกี้หนูเปิดเอง
พี่เปิดได้ไงเราสเปกเตอร์
อุ้ย แม็กแอบอยู่ไหนวะอยากรู้อ่ะเพราะว่าไม่เห็นเหมือนกัน
อยู่ไหนนะหาไม่เจอเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยติด
ไปจุก
สร้างไว้ประมาณ7ที่ได้อะบอกเลยเอาไว้วิ่ง
หนูเห็นอยู่
อุ้ยพี่ไว้เอางั้นเลย28
Seriously
แมปที่ได้อุ้ยจะหมดเวลาแล้วเหรอเนี่ยว้ายหาไม่เจอ
วินะ
เฮ้ยไปอยู่ไหนได้วะ
อุ้ยน่ากลัว
อดทนไว้พี่อดทนไว้
เฮ้ยอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่อยู่ดีตัววาร์ป
เขาไปไหนอ่ะ
เออเน็ตไว้เป็นไรอ่ะ
ถ้าวาร์ปน่าจะเป็นที่เน็ตแล้วล่ะ
เฮ้ย โอ้ยอย่างงี้ก็ไม่น่าทันแล้วนะถ้าแบบว่าอย่างเงี้ย
โอ้ยหาไม่เจอแฮะ
ไม่น่าทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เนี่ย ไม่น่าทันแล้วนะ
โอ้โหเอ้ยหาไม่เจอจริงๆฮะ โอ
สุดยอดโดนตีคนแรกแต่ว่ารอดคนสุดท้าย
้ย
แล้วพี่ไว้อยู่ตรงที่แม็กอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเข้าสู่เกมที่2กันดีกว่า และคนหาคือ
หนูเองค่ะ
นานาครับผม
อุ้ย
ผมคนซ้อ
เอ้ย
ตายิ่งไม่ดีอยู่ด้วย
เริ่มเกม ที่2ได้
อุ้ย
ชั่วร้าย
ใช่ถึงแม้นายจะแก้แผนแรกของฉันได้นะแต่แผนอื่นก็มีอีกไงล่ะ
เกมที่2ครับไปซ่อนกัน
ใหญ่ ใหญ่มาก
โอ้โห
พี่บี
ทำอะไรดีอ่ะ
ไปด้วย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
จากของที่มี
เอาละเทคนิคแห่งความเร้าใจ
เดี๋ยวกลับมานะคะเดี๋ยวกลับมานะคะ
ผลมีนี้พี่ไว้พี่
แมปใหญ่มากครับ
ขอตัวไปนอนชิลก่อน
ได้เลยเราต้องหาที่ซ่อนที่มันเนียนๆเหรอทำไงให้มันเนียนได้เนี่ย
อุ้ย โอ้โห
เป็นลาเรามีเยอะอยู่
หินตรงนี้ก็ไม่เนียนเลยที่มีอยู่อ่ะ โอ้โห
พี่มาช่วยผมทำสิ่งไร้สาระก็ได้นะพี่
<laughs> อ่ะผมจะซ่อน
พี่ไม่ได้
เราต้องซ่อนให้มันเนียนๆด้วยทุกคนเราต้องแบบแอบๆแบบทำสิ่งแบบที่แม็กทำเราต้องแบบแอบๆไปด้วย
ทุกคน เราจะทำทางจูกไว้ให้เยอะๆเลย
พี่สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือการสร้างสิ่งกีดขวางทำให้เขาสงสัยตรงนู้นทีสงสัยตรงนี้ทีสงสัยตรงนั้นทีพี่
พี่ได้จุดแล้วแต่ว่าพี่กำลังหาวิธีทำให้มันเนียนที่สุดอยู่ ต้องใช้แบบว่าให้มันดูเป็นเหตุการณ์แล้วล่ะไม่สามารถที่จะไปแอบหรือทำอะไรได้บนห้องหรืออะไรเลยอ่ะคือต้องเนียนกับ ของเอ้ยพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
ปิ้ว
Go
อ้าวผมไม่เนียนเลยตอน
เอาละ
โอ้โ
นี้ผมไม่เนียนเลยผมไม่
ครับ
ห
เนียนเลยว่าตอนนี้
คือมาถึงเห็นบ้านหลังแรกก็ท้อแล้ว
ไม่รู้ว่าใครหลบตรงไหนบ้างอ่ะ
หนูเลิกเล่นเลยได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นดิโอเล่นกันก่อน
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ อันแน่แน่รู้แหละว่าไม่อยู่
โอ้โหหน้าติดไฟไปด้วย
เอ๊ะของในมือยังอยู่เหรอ
ฮะ
ไม่อยู่
ของพี่บั๊กเปล่าผมไม่อยู่นะ
อ๋อโอเคโอเคน่าจะบักไปแล้ว
อุ๊ยอะไรอันเนี้ย อุ๊ย อุ๊ยอะไรน่ะ อะไรอ่ะ อันนั้นคือ ไอ้เจ้าสิ่งนี้คืออะไร
อากาศเย็นแฮะ
คือแมปมันอ๋
อุดอู้จัง
อดดูจังอุ้ยนานๆเหลือ8เหลือ9นาทีแล้วนะ
อ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้ย ตะคริวขึ้นขาแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้โหพี่
โฟร์อยู่ในห้องหินที่เป็นรู แล้วก็เข้าไปมันจะเป็นชั้นใต้ดิน
อุ๊ย
เขาแลดูเล่นกันจริงนะอันนี้เขาเล่นกันจริงนะน่ะ
<laughs> ละเอียด ละเอียด
ทราบ
เขาเล่นกันจริงนะน่ะเหมือนเขาวางแผนฆ่ากันแล้วนั่นน่ะ
เออเขาวางแผนแล้ว
พี่จะบอกว่า บีก็อยู่ที่เดียวกับโฟร์เลย เจาะรูเข้าไปแล้วจะเจอชั้นหนังสือ
ใช่
พี่บีไม่ได้อยู่ที่เดียวกับโฟร์ค่ะโฟร์อยู่คนเดียว
ทำไมห นูเจอแต่อะไรที่มันแปลก
ตอนนี้นะครับ คนหาไม่ได้หาอย่างเดียวนะครับต้องสู้กับอะไรที่มันป้วนเปี้ยนอยู่ในหูด้วยตอนนี้
ๆพี่คะหนูมีคำถามนี่บ้านพี่กลคนประหลาดปะคะเนี่ย
บ้านผมเองเฮ้ย เฮ้ยแม็กเงียบเหรอแม็กแอบตรงที่เละๆอ่ะโฟร์เอลองหาดูเอนะ
เอ้
โพ
ยผมไปเข้าห้องน้ำมาเพิ่งกลับมาเมื่อกี้
โพสต์กี่โมง นานาค่ะพี่
เวลาแม็กสร้างอ่ะแม็กจะไม่อยู่แม็กจะเอาไว้มาหลบตอนท้ายตอนเหลือหัวใจเดียวฉันรู้ทัน
สร้างมั่วๆอะไรเงี้ยเป็นงั้นอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
นานาแทะบ้านให้หมดเลย
โอ้โห
แล้วนะจริงๆมันอาจจะไม่อยู่ข้างในก็ได้นะรอบนอกก็แหละลองหาดู
เอาเหรอ
อืม
นั่นแหละคืออยู่ข้างใน
อุ้ย
อืมจริงโหฟางข้าวนี่อย่างเยอะเลยนะฟางข้าวแบบนี้นี่แบบรอบรอบเลย
นะ
<laughs> เปิงข้าวเหรอไม่มี
โอ้ยอันนี้จิตวิทยาเลยเนี่ยโฟร์อ่ะมันจิตวิทยาเลยเนี่ย
พี่ ใครก็ได้โผล่หน้ามาให้หนูเห็นเถอะหนูให้อภัยแล้ว
ใครกดปุ่มอะไรอ่ะ
นานาอย่าเชื่อในสิ่งที่คนหาคนซ่อนพูดเว้ยไม่งั้นงงจริง
ไม่พี่หนูไม่ได้เชื่ออะไรเลยแต่ตอนนี้หนูงงกับบ้านบ้านอะไร
พี่แนะนำนะนานาบ้านไม่ต้องหาเพราะห้องมันเยอะมาก
หรอ ใช่แล้ว
บ้านให้
พี่หนูเหนื่อย
อ่ะ เราจะออกไปให้นานาเห็นตัวกันนะคะพร้อม
เฮ้ยโหดเกิน
หนึ่ง
เฮ้ยเหนื่อยจังวะ
สอง
หนู
ไม่ไปดีกว่า
เอ้า
เอ้า
ไม่เอาดีกว่า
ใครก็ได้
นานาต้องทำตัวเป็นนักทำลายเว้ยเชื่อพี่
พี่หนูว่าหนูก็
อืม
เอ้ย บ้านน่ะแทะ
กัดแงะแซะทุกทุกทุก
แทะแทะไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอ
ทุกที่แล้วเด้อ
มันจะมีแผนหนึ่งขึ้นไปข้างบนสุดแล้วมองลงมา
พี่
พี่ใบให้บาเรล
บาเรลเต็มจะหมด ฮะ บ้านอะไรวะเนี่ย พี่หนูไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ตอนแรกแอบน่ากลัวอยู่นะเพราะก็ได้ยินเสียง
พี่ ช่วยด้วย
อุ้ย
มองดีๆมองดีๆ
ได้ยินเสียงคนเดิน
อุ้ย
เอาละ
ในที่สุดก็ได้ยินแล้ว
แต่ไม่ได้ยินแล้ว
เอาละ อ้าว
เอา
โหดมาก
อะไร
พี่อีก1 นาทีช่วยหนูหน่อยเถอะ
คือโฟจะบอกให้
เนี่ย พี่ขุดบล็อกพี่ขุดอะไรหมดเลยเนี่ย
ว่า
ไหนอ่ะ
จริงนี่
โฟ
จะบอก
ก็ขุดบล็อกออก
ยังอยู่ที่
ก็รีบบอก
มาแล้วเดินเล่นอยู่เนี่ย
โอ้พี่เฉลย <laughs> เฉลยเลยเนี่ยเดี๋ยวอีก40 วิ อยากรู้จริงๆหนูขอร้องเลยหนู
โฟนออกมา
โฟจะออกไปแล้วโฟสงสารน้องไปให้น้อง
EP นี้นานาจะได้ตัดไหมเนี่ย
โฟโฟจะไปให้น้อง ทำการอันนี้โฟ
เวนชานะ
โอ้มันยากไปจริงๆด้วย
เต็งเน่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 ง
เน่ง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 
มองมาข้างบนสิ
อะไรสกี
ฮะ
อะไรสกี
บนต้นไม้
มีด้วยเหรอ
อะไรอาราสกิ
บนต้นไม้
พี่หนูไปแล้วแล้วพี่อยู่ที่ไหน
มี
อาราสกิคืออะไรอ่ะ
เวนชานะ เต็งก็ที่มันต่อจากเต็งนิ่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 ง
อ๋อ
อูรุซามาซาก
ระนาดเนาะ
นานาไม่ตีพี่แล้วหรอ
ิ
ไม่เป็นไรค่ะ
นานาหมดเวลาแล้ว
อยู่ในบ้านหลังใหญ่นั่นแหละ
อ่ะทุกคนครับเราไปดูกันว่าซ่อนตรงไหนกันบ้างมา
เฉลยหน่อย
นี่คือตามพี่มา
หนูโกรธคนสร้างแมปจริงๆเนี่ย
นี่คือจุดที่พี่ซ่อน ทุกคนลองดูตรงนี้นะจริงๆแล้วมันเป็นบล็อกหญ้าหมดเลยแต่พี่เปลี่ยนเป็นหินหมด แล้วพี่ก็ใส่พวกบล็อกใบไม้นี้ด้วยแล้วก็ใส่พื้นแต่พี่แอบอยู่ตรงนี้
อืมในหิน
โอ้พี่ถ้าพี่ให้หนูขุดนะหนูขุดตาแตก
พี่เปลี่ยนทัศนวิสัยนิดนึงก็คือเพิ่มหินเข้ามาไงเปลี่ยนเป็นหินหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่น่านิดนะพี่บ้านหนูไม่ได้เรียกนิดหนึ่ง <laughs> เรียกว่าพี่เปลี่ยนหมดเลย
พี่มีบล็อกชุดเดียวเองนะ พี่มีบล็อกชุดเดียวเองบล็อกหินอะ
โอ้ยจะร้องไห้
โอเค
ส่วนฟางนี่คือผมวางไว้อย่างเยอะ
ต่อไปครับ
ฟางรอบๆเนี่ย
ต่อไปครับ
ของแม็กเหรอมีของฉันด้วยนะ
พี่บีก่อนพี่บีก่อนพี่บีก่อน
เจบีครับพาไปดูหน่อย
ฉันแอบในนี้ค่ะ
เอ้า ยังอยู่ใน
อุ้ยหนูมา
ก็บอกแล้วอยู่ในบาเรลจริงๆ
เอ้ย
มันเลยบอกโฟน
หัวมุมด้วย
เฮ้ย หนูมาแล้วหนูก็แบบ หนูท้ออ่ะคือพี่คือหนูแบบไปมาทุกห้องแล้วหนูก็มาห้องนี้อีกรอบนึงแล้วหนูแบบ เฮ้ยแล้วก็เดินไปเลย
แล้วขุดอันนี้นะ
ไปของโฟนต่อไหม
คือ
อันนี้ไม่ขุด
ไปของโฟนต่อไหมของโฟนถึง
อ่ะของโฟร์ต่อ
ปะปะปะ
ตอนนี้เลยคือเราอะเจอกันตรงนี้โฟนกับพี่บีก็เลยแซวกันว่าเอ๊ะเห็นนะว่าเธอขึ้นไปข้างบนสีขาวอะพี่บีบอกฉันเห็นนะว่าเธอเข้าไปในหินนะ
เฮ้ย
<laughs>
นะโฟร์เข้าไปใน
อย่าบอกอยู่ใน
แล้วบอก
หินเหรอ
นี้นะ
ไม่ใช่ใช่
เฮ้ยอย่างเนี้ยนะ
โธ่
พี่
ไม่ใช่
อ๋อตกใจ
เข้ามาในเนี้ยแล้วมันจะมีเข้าไปอีกเดี๋ยวนะ มันทะลุได้ป่ะหรือทุบได้ป่ะ
ไหนตรงไหน
อ๋อนี่นี่ เออเดี๋ยวนะจำไม่ได้เหมือนว่าจะเข้าไปอีกทางห้อง
พี่เห็นรอยขุดไหมเห็นรอยขุดไหม <laughs> หนูมาแล้วเว้ยหนูมาหลายห้องแล้วเอาจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออแล้วก็ซ่อนตรงนี้เลย
สรุปว่าโฟร์ก็ซ่อนตรงนี้
ใช่แล้วเพราะโกหกพี่บี
โอ้โหสร้าง นี่สร้างเอาเหรอเนี่ยโอ้โห
เหมือนโฟส เจอใครไม่รู้วางไว้โฟก็เลยวางต่อนี่แล้วตรงนี้โฟก็ขุดออกมาหานานาตอนจบเจอนานาอยู่ตรงนี้
แม็ก
ไม่พูดด้วยนะ
เอ้าลืม นี่
ข้างบนเนี่ย
ผมลืมกดเปิดไมค์ ของผมอยู่บนนี้
โอ้โห
เนี่ยเห็นรูนี้ปะ ผมอยู่ในรูนี้แหละ ผมอยู่อย่างนี้
สงสารนะแบบ
แบบนี้เลย
ใหญ่มาก
ถามจริง
ไม่แต่พี่เห็นไม้บล็อกว่านานาเหยียบอยู่บนบล็อกผมเลยผมรู้สึกได้ผมสัมผัสได้ว่าเหยียบแล้วอะ
รู้สึกได้
แค่ไม่ขุดเสียงมันแบบว่าติดตัวเลยแต่แค่ไม่โดนขุดเฉย
โอ้ โอ้พี่หนูจะขุดทำไมล่ะตรงนั้นนะ
ไว้แก้ตัวใหม่นะจ๊ะ
โอเค
ไม่แก้แล้วค่ะเจอแบบนี้ไม่เอาแล้ว
โอ้ไม่ลองไม่ลองไม่ลองเดี๋ยวพี่ตีตูดให้มั่งให้
เอา
จบแล้วนะครับกับ Hide and Seek Extreme นะครับไม่รู้ว่ามันยากไปไหมเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยปรับกันใหม่แล้วกันนะครับก็ฝากไปติดตามนะครับนานา
โออาซีเอง
บิ๊กแม็ก
บิ๊กแม็กแซ่บๆครับ
และ
44 บุกกี้ไบค์ค่ะ
นั่นแหละครับผมก็ไปติดตามได้นะครับทั้ง3คนอย่าลืมนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยกระดิ่งกันด้วยครับมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ bye bye
bye bye.